สวัสดีครับ เลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่น โดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมานำเสนอเลขดับ 10 บนสูตรที่1นะครับผมเป็นการนำเสนอโดยใช้หลัก การคิดทางวิทยาศาสตร์ทางคณิตศาสตร์นะครับโดยการหาความน่าจะเป็นนะครับผมโดยใช้ สถิติย้อนหลังนะครับเป็นตัวกำหนดนะครับผม แนวทางนะครับผมย้อนหลัง 10 งวดนะครับทำไปพร้อมกันเลยนะครับผม นะแล้วก็สูตรในการคำนวณใช้หลักร้อยครั้งที่2นะครับ10 ครั้งที่2บวก3คงที่นะครับ102 12บวก3คงที่นะครับ30 ธันวาครับผม82เป็น10บวก3เป็น13ได้3เป็นเลขดับบวก6 2 8หลัก10นะครับเป็นเลข2เลขดับเป็นเลข3 3ดับ3ไม่มานะครับ17 มกราครับผม83 11ได้1เป็นเลขดับออก3 9 5หลัก10เป็นเลข9เลขดับเป็นเลข1 1ดับ1ไม่มานะครับ1กุมภาครับผม อันนี้3บวก3เป็น6 6บวก6เป็น12นะครับ ได้2เป็นเลขดับออก3 0 7หลัก10เป็นเลข0เลขดับเป็นเลข2 2ดับ2ไม่มานะครับวันที่16กุมภาครับผม2 4 6นะครับ บวก3เป็น9ได้9เป็นเลขดับออก6 0 3หลัก10เป็นเลข0เลขดับเป็นเลข9 9ดับ9ไม่มานะครับผม วันที่1มีนาครับผม3 3เป็น6บวก1เป็น7ได้7เป็นเลขดับออก5 3 8หลัก10เป็นเลข3เลขดับเป็นเลข7 7ดับ7ไม่มา16มีนาครับ8 8 6เลยนะครับผมเนี่ย3 3นี่เป็น6นะครับ8 6 14ได้4เป็นเลขดับนะครับผมก็ออก4 2 2หลัก10เป็นเลข2เลขดับเป็นเลข4 4ดับ4ไม่มานะครับวันที่1เมษาครับผม9 3 12ได้2เป็นเลขดับออก2 7 0หลัก10เป็นเลข7เลขดับเป็นเลข2 2ดับ2ไม่มา แล้วก็วันที่16เมษา28เป็น10บวก3เป็น13ได้3เป็นเลขดับออก7 8 7หลัก10เป็นเลข8เลขดับเป็นเลข3 3ดับ3ไม่มา2พฤษภาครับ1 3เป็น4ได้4เป็นเลขดับออก2 7 2หลัก10เป็นเลข7เลขดับเป็นเลข4 4ดับ4ไม่มาและก็วันที่16พฤษภานะครับ1 3เป็น4ได้4เป็นเลขดับนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้สวัสดีครับ